วันนี้แม่ใจจะพายืดเหยียดร่างกายนะคะเป็นประจำทุกวันนะคะใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีนะคะร่างกายของเราก็จะมีการยืดหยุ่นดีมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเส้นเอ็นหรือกล้ามเนื้อนะคะพร้อมที่จะทำงานหนักได้ในทุกๆวันค่ะ ท่าแรกนะคะเราจะยกเข่าขึ้นมาแบบนี้ด้านหน้านะคะ ทำทั้งหมดสิบครั้งพอ หก เจ็ด แปด เก้า สิบจากนั้นก็ยกเข่ามาด้านขวานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วก็ด้านซ้ายค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบจากนั้นกางขาออกนะคะ แล้วก็ย่อเข่าขวาลงค่ะเหยียดขาซ้ายให้ตึงนะคะ ค้างท่าไว้นะคะนับสิบค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบจากนั้นทำอีกข้างค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วก็ทำสลับกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบจากนั้นก็ผ่อนคลายค่ะ ต่อไปเราจะมายืดเหยียดกันนะคะ หัน ลำตัวนะคะไปด้านข้างค่ะข้างใดข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็ย่อเข่าข้างหน้าลงเหยียดขาหลังให้ตึงนะคะ ย่อลงไป นับสิบค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบชูแขนขึ้นค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเอาแขนลงค่ะพร้อมกับเหยียดขาหน้าแล้วก็ย่อลงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ขาหลังให้ตึงนะคะ แปด เก้า สิบ จากนั้นก็ วางเข่าหลังข้างหลังลงนะคะ แล้วก็วางขาลงแบบนี้ จากนั้นให้ประสานมือไว้ด้านหลังแบบนี้ค่ะแล้วก็เหยียดออกไป พร้อมกับแหงนหน้ามองฟ้าค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จากนั้นให้ ยก ขาที่อยู่ด้านหลังเท้าที่อยู่ด้านหลังนะคะขึ้นมาแบบนี้เอามือจับไว้นะคะ แล้วก็ประคองตัว เอามืออีกข้างหนึ่งมาจับปลายเท้าไว้เช่นกันค่ะ แล้วก็เหยียดตัวขึ้น มองแหงนหน้ามองฟ้านะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็วางขาลงพร้อมกับเหยียดขา ขวานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จากนั้นก็ทำอีกข้างหนึ่งค่ะ ย่อเข่า ซ้ายลงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จากนั้นยืดแขนขึ้นค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอาแขนลงแล้วก็ ย่อเข่าขึ้นลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จากนั้นวางเข่าลงค่ะ แล้วก็ประสานมือไว้ด้านหลังนะคะ เหยียดลำตัวขึ้นแหงนหน้ามองฟ้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จากนั้นยกค่ะ ยกเท้าขึ้นมา จับเท้าไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็เอามือจับปลายเท้าไว้ แล้วก็ เหยียดหลังนะคะ พร้อมกับแหงนหน้ามองฟ้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จากนั้นวางขาลงแล้วก็เหยียดขาหน้าลงนะคะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นั้นก็ ยกตัวขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ย่อลำตัวลง จับข้อเท้าไว้ทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็ก้นไปให้สุดนะคะ ได้เท่าไหร่เท่านั้นนะคะ จากนั้นก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้คนที่คุณรักแบบรัวๆเลยนะคะ ส่วนใครนะคะที่ไม่อยากพลาดคลิปดีๆมีประโยชน์แบบนี้นะคะ ตอนนี้ติดตาม Yummy Joy ได้ถึง สี่ ช่องทางแล้วนะคะ ก็มี TikTok IG Facebook แล้วก็ YouTube เลือกช่องทางที่คุณชอบได้เลยค่ะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะเป็นผู้สนับสนุนช่อง Yummy Joy Story นะคะใน YouTube ก็สามารถคลิกปุ่มสมัครที่หน้าช่อง YouTube Yummy Joy Story ได้แล้วค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องลาไปก่อนสุขภาพดีทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ